สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ผมฐานิต เครือปัญญาครับจากบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนนะครับ ขออนุญาตบรรยายในหัวข้อการทดสอบไฮดรอลิกซีเมนต์สำหรับงานทางนะครับ ซึ่งใน โปรเจกต์งานวิจัยในเรื่องนี้ก็จะประกอบไปด้วย2โปรเจกต์ย่อยเช่นกัน ก็จะประกอบอันแรกก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นการเปรียบเทียบ ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกและปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สำหรับ งานผิวทาง ซีเมนต์คอนกรีตนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่นำมาแชร์ในวันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบปูนซีเมนต์ทั้ง2ชนิดสำหรับงาน เสาเข็มดินซีเมนต์นะครับ โอเคครับ ก็สไลด์มาแล้วเนาะจาก หัวข้อที่จะพูดในวันนี้นะครับ เบื้องต้นผมก็ อาจจะขอโอเวอร์วิวเกี่ยวกับโปรเจกต์งานวิจัยของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงที่เกี่ยวกับงานทางตั้งแต่ปี 2019 ถึงปี 2021 ครับก็คือปีปัจจุบัน แล้วก็ในส่วนที่2เนี่ยก็จะขอแชร์เกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการทดสอบ คอนกรีต performance นะครับที่มีการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกแล้วก็ ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สำหรับงาน ผิวทางคอนกรีตนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เปรียบเทียบ performance ของปูนซีเมนต์ทั้ง2ชนิดในแอปพลิเคชันที่เป็น งานเสาเข็มดินซีเมนต์นะครับ ก็ ก่อนอื่นขออนุญาต overview งานวิจัยของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงที่เกี่ยวกับงานทางก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าเท้าความไปตั้งแต่ปี 2019 เนี่ย บริษัทเราได้ จากการที่เข้าไปปรึกษากับสำนักวิเคราะห์และตรวจสอบของกรมทางหลวงเนี่ยเราก็ได้มีการ create project ขึ้นมาในปี 2019 ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ มีการ ศึกษาการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกและปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สำหรับงานพื้นทางที่เป็น cement modified cut rock base นะครับแล้วก็ cement treated base แล้วก็จะมีชั้นทางที่เป็น recycling aggregate base นะครับส่วนอีกโปรเจกต์หนึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับชั้นพื้นทางที่เป็น soil cement base นะครับ ถัดมาอีก ปีในปี 2020 เนี่ย อันนี้เป็นการทดสอบภายใน lab ของเราเองก็คือจะเป็นการนำตัวอย่าง ชั้น soft weathering จากเหมืองของเราเองนะครับ มาผสมกับ Special Binder เพื่อปรับปรุงค่า CBR ของดินเพื่อใช้ในงาน embankment นะครับ แล้วก็ เพื่อให้มันครบในทุกๆแอปพลิเคชันในงานทางเนี่ย ในปีนี้เราก็เลยมีการ create project ขึ้นมา2โปรเจกต์ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เปรียบเทียบ performance ของคอนกรีตที่ใช้ปูนซีเมนต์ทั้ง2ชนิดนะครับ ก็คือเป็น ไฮดรอลิกกับปอร์ตแลนด์ซีเมนต์สำหรับงานผิวทาง แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เป็นแอปพลิเคชัน ในงาน เสาเข็มดินซีเมนต์นะครับ ก็เพื่อให้เห็นภาพชัดๆก็คือในปี 2019 ที่เราได้ทำโปรเจกต์ complete ไปแล้วนะครับ ก็ 3 โปรเจกต์แรกที่เป็นโปรเจกต์ Cement Modified Cut Rock Cement Treated แล้วก็ Recycling Degrade เนี่ยเราได้มีการเก็บตัวอย่างและทดสอบที่แลบสนามนะครับจากโครงการปรับปรุงถนนหมายเลข1นะครับ ของกรมทางหลวงนะครับในช่วง นครสวรรค์ถลกบานะครับ ก็มีการทดสอบแลบสนาม ที่นั่นนะครับ โดยทดสอบ หลักๆ ก็จะเป็นการทดสอบค่า unconfined compressive strength ตามมาตรฐานของ กรมทางหลวงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เป็นชั้นพื้นทางที่เป็น soil cement เนี่ยเราก็จะ มีการเก็บตัวอย่างและทดสอบที่แลบสนามที่โครงการก่อสร้างถนนเชื่อม จังหวัดระหว่างจังหวัดร้อยเอ็ดและยโสธรนะครับ ก็มีการทดสอบร่วมกับพี่ๆทางกรมทางหลวง เช่นกันนะครับ ถัดมาในปี 2020 เนี่ยก็จะเป็นเราก็ได้ไปเก็บตัวอย่างชั้น soft weathering จาก เหมืองของเราเองนะครับ ก็คือ INSEE Aggregate ซึ่งจะมีเป็นชั้นที่มีดินเหนียวอ่อนปนอยู่ ก็จะเป็นการศึกษาใน lab หรือการเติม special binder ที่เราคิดค้นมานะครับ mix กับชั้นดินเหนียว ที่ได้จากตัวชั้น soft weathering จากเหมืองเราเพื่อ ดูเพื่อปรับปรุงค่า CBR ของตัวอย่างดินนะครับ ก็อันนี้เป็นการทดสอบแค่ใน lab นะครับ แล้วก็ ในปีนี้ก็จะเป็นเพื่อให้มันครบทุกแอปพลิเคชันที่เราได้เกริ่นไว้นะครับ ก็จะมีการทดสอบเพื่อศึกษาการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกและปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สำหรับ งานผิวทางซีเมนต์คอนกรีต แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเปรียบเทียบ performance ของปูนซีเมนต์ทั้งสองชนิดเช่นกัน ในงานเสาเข็มดินซีเมนต์หรือว่า soil cement column ครับ ก็ถัดมาผมก็จะขออนุญาตพูดรายละเอียด และผลทดสอบในโปรเจกต์ที่เราได้ทำไปนะครับ โปรเจกต์แรกก็จะเป็นเกี่ยวกับงานผิวทางซีเมนต์คอนกรีตนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้เราได้ เปรียบเทียบ performance ของคอนกรีตระหว่างปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกและปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สำหรับ งานผิวทางนะครับ โดย scope ของโปรเจกต์นี้ เราจะมีการศึกษา performance ของคอนกรีตใน lab scale นะครับ แล้วก็ปูนซีเมนต์ที่ใช้เนี่ยก็คือปูนซีเมนต์ ไฮดรอลิกก็จะใช้ปูนซีเมนต์อินซีเพชร Easy Flow ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทของเราเองนะครับ แล้วก็ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ก็จะใช้เป็นอินซีเพชรนะครับ โดยใน part ของการออกแบบ mix design เนี่ย เราก็จะอ้างอิงตามมาตรฐาน งานทางนะครับ ก็คือทรม 309/2544 นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของกรมทางหลวงโดย ในรายละเอียดหลักๆ ในการออกแบบ mix design เนี่ย ก็จะมีการระบุปริมาณ ซีเมนต์ต่อคิวอยู่ที่ 350 กิโลกรัมต่อคิวคอนกรีต minimum นะครับ แล้วก็control อัตราส่วนน้ำต่อซีเมนต์อยู่ที่ 0.55 maximum นะครับ แล้วก็ควบคุมในการทดลองนี้ก็จะมีการควบคุมค่า การยุบตัวของคอนกรีตเริ่มต้นอยู่ที่5บวกลบ2เซนนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของ target strength ที่เป็นค่า compressive strength เนี่ยเราจะได้มีการเก็บตัวอย่าง ลูกปูนที่เป็นลูกคิ้วนะครับ โดยกำหนด ที่อายุ 28 วันจะมีค่า target strength อยู่ที่ 325 KSC minimum นะครับ ตามมาตรฐานของทรท โดยทดสอบตามมาตรฐานของทรท 302/2531 นะครับ แล้วก็ มีการทดสอบค่า flexural strength หรือว่า third point load ของก้อนตัวอย่างที่อายุ 28 วันนะครับ โดยอ้างอิง ค่ากำลังรับแรงดัดที่ 42 KSC minimum ตามมาตรฐานของกรมทางหลวงเช่นกันครับ แล้วก็ในส่วนของการทดสอบครับ เราก็จะมีการ เก็บตัวอย่างเพื่อทดสอบ ความคงทนของคอนกรีตนะครับ เพิ่มเติมนอกเหนือจากมาตรฐานก็จะมีประกอบด้วยการทดสอบค่า การทนต่อการขัดสีของคอนกรีตตามมาตรฐานก็คือ abrasion resistance นะครับ ตามมาตรฐานของ ASTM C944 นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นการทดสอบ ค่าการซึมผ่านของคลอไรด์ ในก้อนตัวอย่างคอนกรีตตามมาตรฐาน ASTM C1202 นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีการเก็บตัวอย่างเพื่อทดสอบค่าการหดตัวของตัวอย่างคอนกรีตเช่นกันก็คือตาม ASTM C157 ครับ ซึ่งตารางด้านล่างเป็น mix design ที่เราได้ออกแบบไว้ก็คือจะเป็น mix ปูนล้วนที่เราใช้ปูนซีเมนต์ 350 กิโลกรัมนะครับต่อคิว แล้วก็ใช้หินไซส์ 34 นะครับ control อัตราส่วนน้ำต่อซีเมนต์ ratio อยู่ที่ 0.5 แล้วก็มีการเติม สารเคมีผสมเพิ่มที่เป็นสารลดน้ำอยู่ที่ 1,600 ml นะครับ แล้วก็ในการทดลองนี้เราได้มีการ ส่งตัวอย่างเพื่อไปทดสอบค่า flexural strength โดยมีการ verify แล้วก็ set up วิธีการทดสอบ third point load นะครับร่วมกับหน่วยงาน AIT นะครับคือสถาบันเทคโนโลยี เอเชียนะครับ ซึ่งโดยอ้างอิงแล้วก็ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการทดสอบของกรมทางหลวง ก็คือเป็นทรท 305/2548 และ มาตรฐาน AASHTO T97 นะครับ ครับหลังจากที่ได้มีการ เป็น mix design นะครับ ก็พบว่าเราได้มีการ control ตัว Flex Property นะครับ ซึ่งคอนกรีตที่ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์และปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกเนี่ยก็จะมีค่า จะเห็นว่าค่า การก่อเรียกว่าการก่อตัวหรือว่า setting time เนี่ยของคอนกรีตที่ใช้ปูนซีเมนต์ทั้งสองชนิดเนี่ยจะมี ระยะเวลาการก่อตัวที่ใกล้เคียงกันนะครับ ในแต่ละ stage ของ ตัวคอนกรีตเองเนี่ยและนอกจากนี้เรายังมีการเก็บตัวอย่างนะครับ เพื่อนำมาทดสอบ ค่า compressive strength ตามมาตรฐานของกรมทางหลวงนะครับ ที่อายุ ทดสอบที่อายุ 3 วัน 7 วัน 14 และ 28 วันนะครับ ซึ่งจากผลการทดสอบเนี่ย จะเห็นว่าผลการทดสอบของก้อนตัวอย่างที่อายุ 28 วัน จะผ่านตามมาตรฐานของกรมทางหลวงคือมากกว่า 325 KSC นะครับ แล้วก็ ตัวอย่างคอนกรีตค่าเฉลี่ยของ ค่า compressive strength ของตัวอย่างคอนกรีตที่เป็นตัวอย่างโดยใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์และปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกเนี่ย จะให้ผลทดสอบที่อายุ 28 วันที่ใกล้เคียงกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตคือจะเห็นว่า จากการออกแบบ วิธีดีไซน์ตามมาตรฐานของกรมทางหลวงเราจะพบว่า ค่า compressive strength ที่อายุ 3 วันเนี่ย จะเห็นว่าก็ผ่านตามมาตรฐานของกรมทางหลวงแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยจากตัวอย่างคอนกรีตชุดเดียวกันเนี่ยเราได้มีการเก็บตัวอย่างเพื่อนำมาทดสอบค่า flexural strength นะครับตามมาตรฐานของกรมทางหลวงเช่นกัน แล้วก็พบว่าตัวอย่างที่อายุ 28 วันเนี่ยก็ผ่าน ตามมาตรฐานของกรมทางหลวงคือมากกว่า 42 KSC นะครับ ถัดมาก็จะเป็นผลทดสอบความคงทนของ ก้อนตัวอย่างคอนกรีตนะครับ ซึ่ง ภาพแรกนี่ครับก็จะเป็นผลทดสอบค่าการหดตัวตามมาตรฐาน ASTM C157 นะครับ ซึ่งพบว่า ก้อนตัวอย่างที่เรานำทดสอบที่อายุ 56 วันเนี่ย ก็จะมีค่าการหดตัวอยู่ที่ประมาณ 450 ถึง 500 micro strain ซึ่งทั้ง2 mix design ที่มีการใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์และปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกก็จะมีค่าการหดตัว ในแต่ละช่วงอายุที่ใกล้เคียงกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นผลทดสอบค่า abrasion resistance หรือค่าการทนต่อการขัดสีของก้อนตัวอย่าง ซึ่งมีการเตรียมตัวอย่างตามมาตรฐาน ASTM เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นรูปคิ้วที่มีขนาด 10 คูณ 10 เซนนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่า ผลทดสอบเนี่ยก็จะวัดเป็นปริมาณ weight loss ก็คือน้ำหนักที่หายไปหลังจากถูกขัด ด้วยวิธีการทดสอบนี้นะครับ พบว่า weight loss ที่หายไปของคอนกรีตที่ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์นะครับและปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกเนี่ย จะมีค่าที่ใกล้เคียงกันนะครับ และถัดมาสุดท้ายก็จะเป็น ผลทดสอบ rapid chloride penetration test ก็คือค่าการซึมผ่านของ คลอไรด์ในก้อนคอนกรีตนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าที่อายุของก้อนคอนกรีตที่ 56 วันเนี่ย พบว่าทั้งคอนกรีตที่ใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกและปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เนี่ยจะให้ค่าการซึมผ่านของคลอไรด์ที่ใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็อยู่ในช่วง level นะครับ นอกจากนี้เนี่ยจากคำแนะนำของ จากการที่เข้าไปปรึกษากรมทางหลวง แล้วก็สำนักวิเคราะห์ และตรวจสอบกรมทางหลวงเนี่ยเราได้มีการเก็บตัวอย่างคอนกรีตต่อเนื่องนะครับ เพื่อนำมาทดสอบค่า flexural strength และ compressive strength อย่างละ 30 ตัวอย่างนะครับตามคำแนะนำแล้วก็ นำมาทดสอบ ค่าของ strength ที่อายุ 28 วันนะครับ ซึ่งจากกราฟ box plot เนี่ยเราจะเห็นว่า ผลทดสอบ strength ทั้ง flexural strength แล้วก็ compressive strength ของตัวอย่างทั้ง 30 ตัวอย่างเนี่ย ก็จะผ่านตามมาตรฐานที่กรมทางหลวงกำหนดไว้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่เป็น flexural strength เนี่ยก็จะผ่าน 42 KSC แล้วก็ ตัวอย่างที่เป็น cube ที่ทดสอบค่า compressive strength ก็จะมากกว่า 325 KSC นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการดูไปที่ค่า standard deviation ก็จะเห็นว่า ผลทดสอบทั้ง 30 ตัวอย่าง หรือค่าเฉลี่ย ผลทดสอบที่เราต้อง30ตัวอย่างจะมีการแกว่งตัวที่ค่อนข้างต่ำนะครับ และจากข้อมูลชุดเดียวกันนะผมได้ลองเอามาพลอตเป็นกราฟเส้นนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าค่าการแกว่งตัวที่ต่ำแล้วก็ทั้งผลทดสอบที่เป็นค่า flexural strength แล้วก็ผลทดสอบที่เป็นค่า compressive strength ที่อายุคอนกรีตที่ 28 วันนะครับ ครับ ถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ซึ่งก็คือ จะเป็นโปรเจกต์ที่มีการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกและปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สำหรับงาน เสาเข็มดินซีเมนต์นะครับ โอเคครับ โดย วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้ก็คือจะเป็นการเปรียบเทียบ performance ของปูน อินทรีซึ่งปูนอินทรีเพชรซึ่งเป็นปูนอินทรีปอร์ตแลนด์นะครับ แล้วก็ปูนอินทรีเพชร Easy Flow ซึ่งเป็น ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะครับสำหรับงานเสาเข็มดินซีเมนต์นะครับ ซึ่งเป็นการทดสอบในแลบนะครับ แล้วก็เป็นการศึกษาเพื่อหาปริมาณปูนซีเมนต์ที่เหมาะสมเพื่อให้ achieve ตาม target strength ที่เรากำหนดไว้นะครับ โดย scope ของการศึกษาในครั้งนี้ก็จะเป็นการ ศึกษาการ ในแอปพลิเคชันที่เป็นเสาเข็มดินซีเมนต์ใน lab scale นะครับ โดยมีการเราจะใช้ปู ตัวอย่างดิน เป็นดินเหนียวอ่อนจากกทมของเราครับ ที่ความลึกเก็บตัวอย่างที่ความลึกประมาณ 10 ถึง 20 เมตรนะครับ แล้วก็ผสมกับปูนซีเมนต์และน้ำครับตาม process แล้วก็ มีการกำหนด target strength ในการทดสอบค่า unconfined compressive strength ที่อายุของก้อนตัวอย่างที่ 28 วันครับกำหนดไว้ที่ 10 KSC เป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ในส่วน overview ภาพรวมในการ ศึกษานะครับ ก็จะเริ่มจากการเตรียมตัวอย่างและเก็บตัวอย่างนะครับ โดยเราจะมีการเก็บตัวอย่าง ที่เหนียวของกรุงเทพนะครับ แล้วมีการเก็บตัวอย่าง ปูนซีเมนต์ของเราเองนะครับ ที่เป็นปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์และปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกจากโรงงานที่สระบุรีนะครับ แล้วก็ตัวอย่างดินที่เราเก็บมาเนี่ยก็จะมีการทดสอบ คุณสมบัติพื้นฐานของดินไม่ว่าจะเป็นค่า moisture content นะครับ ค่า specific gravity แล้วก็ทดสอบในส่วนของ Atterberg limit นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการนำตัวอย่างดินและซีเมนต์มาผสมกัน ในอัตราส่วน ในปริมาณของซีเมนต์ที่เราได้ vary ไว้ก็คือ vary ไว้ที่ 200 250 และ 300 กิโลกรัม ต่อ คิวของดินเหนียวนะครับ แล้วก็ vary ปริมาณ อัตราส่วนน้ำต่อปูนซีเมนต์นะครับไปที่ 1 และ 1.2 หลังจากผสมเสร็จครับ เราก็จะมีการ บ่มตัวอย่างไว้ที่ 28 วันแล้วนำมากดทดสอบค่า unconfined compressive strength นะครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพ ในการทดลองหรือการศึกษาวิจัยของเรา แล้วก็เริ่มจากการไปเก็บตัวอย่างที่ไซต์งานของหมอชิตคอมเพล็กซ์นะครับโปรเจกต์ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของชิโนไทยนะครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางซิปโก้ที่อยู่ระหว่าง การก่อสร้างฐานรากนะครับ ก็ไปขอเก็บตัวอย่างมาที่ความลึก 10-20 เมตรนะครับ หลังจากนั้นก็มีการทดสอบ คุณสมบัติพื้นฐานของ ดินนะครับ โดยจากการทดสอบเนี่ยค่าเฉลี่ยของ natural moisture content มันจะอยู่ราวๆประมาณ 64% นะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นผลทดสอบที่เป็น Atterberg limit นะครับ ทั้ง liquid limit plastic limit แล้วก็ plastic index นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการผสมดิน แล้วก็ซีเมนต์แล้วก็น้ำเข้าด้วยกันตาม method นะครับ แล้วก็บ่มไว้ที่อายุ 28 วัน และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการกดทดสอบค่า unconfined compressive strength ตามมาตรฐาน ASTM D 216 ซึ่งเป็นการทดสอบ ค่า unconfined ของดินเหนียวนะครับ ก็หลังจากที่มีการทดสอบค่า unconfined compressive strength นะครับ ที่ตามสัดส่วนที่เราได้ vary ไว้เนี่ย เราจะ พบว่า ผลทดสอบค่า unconfined นะครับ ที่ปริมาณการใช้ปูนซีเมนต์เท่ากันและ WC ratio ที่เท่ากันเนี่ยเราจะเห็นว่า ผลทดสอบของ ก้อนตัวอย่างที่มีการใช้ปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกและปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์จะให้ผลทดสอบที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ผ่านตาม target strength ที่เราเซตไว้คือมากกว่า 10 KSC นะครับ แล้วก็จากกราฟเนี่ยจากกราฟค่าเฉลี่ยผลทดสอบเนี่ยจะเห็นว่าการใช้ อัตราส่วน น้ำต่อซีเมนต์ ratio ที่ต่ำเนี่ยก็จะให้ค่า unconfined compressive strength ที่สูงขึ้นนะครับ หรือการและก็การใช้ปริมาณปูนซีเมนต์ที่มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ได้ค่า unconfined compressive strength ที่สูงขึ้นด้วยครับ ก็โอเคครับสุดท้ายก็ จากงานวิจัยของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงที่เราได้ทำการศึกษา performance ของปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกมาตั้งแต่ปี 2019 และ ปี 2021 ภายใต้การได้รับการแนะนำจากสำนักวิเคราะห์และตรวจสอบกรมทางหลวงเนี่ย ในนาม ในมุมมองของ บริษัทผู้ผลิตปูนซีเมนต์เนี่ยเรามองว่าไฮดรอลิกซีเมนต์เนี่ยมี performance ที่ เทียบเท่ากับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สำหรับงานถนนนะครับแล้วก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาต่อไป ในอนาคต นะครับ ก็สำหรับ ผมก็ขออนุญาตจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ